แต่ตอนนี้เราก็คงต้องเปิด ตลาดนำเข้านะครับทั้ง ถั่วเหลืองแล้วก็มะพร้าวด้วยท่านผู้ฟังไม่น่าเชื่อ นะครับนะผลผลิตทางการเกษตรตรงนี้ของเราไม่พอใช้ในประเทศ นะครับ โดย คณะกรรมการพืชน้ำมันและน้ำมันพืชท่านผู้ฟังเขาบอกว่าการประชุมคณะกรรมการพืชน้ำมันและน้ำมันพืชเนี่ยนะ เห็นชอบมาตรการเพื่อบริหารจัดการสินค้าพืชน้ำมันและน้ำมันพืช มันเหมือนกันไหมเนี่ย มันฟังดูแล้วมันอย่างเดียวกันนะเปล่าน้ำมันพืชพืชน้ำมันไม่เหมือนเนาะน้ำมันพืชมันเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไง ส่วนพืชนะพืชน้ำมัน มันยังไม่ได้ผลิตใช่ไหมล่ะมันเป็นพืชที่ผลิตน้ำมันได้ พอผลิตมาแล้วมันก็เป็นน้ำมันพืช เข้าใจอย่างนี้นะ คือพืชน้ำมันมันคือ ผลิตผลนะครับส่วนน้ำมันพืชมันคือผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ก็คือการเอาผลิตผลนั่นแหละมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ เข้าใจเนาะ <laughs> ไม่งงนะครับก็ที่ประชุมเนี่ยเขาเห็นชอบให้เปิดตลาด โควต้ากากถั่วเหลืองก่อนนะครับ3 ปีเลยนะครับ3 ปี นำเข้านะเปิดให้นำเข้ากากถั่วเหลืองมา3 ปีนะครับเก็บภาษี 10% นะครับ นะ 10% แล้วก็นำเข้าเมล็ดถั่วเหลืองอีก3 ปี โดยไม่เก็บภาษี เพราะเขาบอกว่าประเทศไทยเรามีความต้องการใช้เนี่ยปีละ 3.6 ถึง 4 ล้านตันครับในขณะที่ชาวไร่ถั่วของเราเนี่ยนะปลูกมาผลิตมาได้แค่ปีละ 15,000 ถึง 16,000 ตันต่อปี ในขณะที่ปริมาณที่ต้องการใช้นี่3 ถึง 4 ล้านตัน นะครับขาดอีกเยอะเลยว่างั้นนะ แล้วอันนี้นี่ก็น่าตกใจนะนำเข้ามะพร้าวครับ ทั้งเนื้อมะพร้าวแห้งมะพร้าวฝอยแล้วก็น้ำมันมะพร้าวด้วยนะครับ นำเข้ามาอีก3 ปีไม่น่าเชื่อนะทุกฟัง บ้านเราเมืองเรามะพร้าวเต็มหมดเลยเดินฟังครับ <laughs> แต่กลับต้องนำเข้านะ เขาบอกว่าที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับพันธกรณีการค้าระหว่างประเทศพร้อมกับสร้างความมั่นใจให้ภาคอุตสาหกรรมว่ามีวัตถุดิบเพียงพอที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ว่างั้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบ้านเราเนี่ยมีการปลูกมะพร้าวส่งเข้าไปในอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันมะพร้าวหรือเปล่า มีอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยโรงงานน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเดินฟัง เนี่ยเรา น่าจะมี คืออย่างนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยนะ แต่ก่อนเด็กๆเนี่ยนะจำได้นะข้างๆบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่เราไปเช่าที่เขาปลูกบ้านอยู่ เขาทำขนมขายนะครับขนมขายแน่นอนแล้วครับก็ต้องมีมะพร้าวนี่แหละเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ นะมะพร้าวขูดอะไรพวกนี้นะ พอเขาคั้นเป็นกะทิอะไรไปทำขนมเสร็จเนี่ยนะมันก็จะเหลือไอ้นี่แหละนะเหลือมะพร้าวนะมะพร้าวขูดอะไรพวกนี้เขาเอาไปตาก นะเขาเอาไปตากแดดนะครับตกเย็นเนี่ยผมก็จะไปช่วยนะไปช่วยเขากวาด เก็บใส่กระสอบเก็บใส่กระสอบนะเขาก็จะให้ขนมมากินอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ตอนนั้นไม่รู้ไม่เข้าใจ เอามาตากทำไมเอาไปทำอะไรได้ นะครับ อันนี้ละมั้งนะส่งเข้าไปให้กับไอ้โรงงานที่จะทำน้ำมันมะพร้าวอะไรนี้มั้ง นะครับ แต่มันก็จะเหลือนะมันคั้นเป็นกะทิไปหมดแล้วกะทิมันก็มีน้ำมันนะเนาะ แต่ก็คงจะน่าจะเหลือบ้างแหละ นะ อ่ะว่าไปนะครับนะไม่น่าเชื่อนะบ้านเรามะพร้าวเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ต้องนำเข้านะ